ก็นะครับผมนะ สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft Ultimate C เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราได้ทำซีซั่นใหม่ไปแล้วนะฮะซึ่งเราจะมาแนะนำ shop กัน เพราะว่า shop เราได้อัปเดตแล้วจากมันมีชั้นเดียวนะครับ เราก็ได้ทำให้มันมีหลาย ๆ ชั้น นะครับผม ซึ่งเราเพิ่มของเยอะขึ้นกว่าเดิมนะฮะซึ่งแบบมันยังไม่โหลด นะครับทำให้มันโหลดก่อน นะมันจะไม่สวย นะครับ ซึ่งเข้ามานะครับก็ได้เห็นความเพียรพยายามของแอดมินนะครับ ซึ่งเขียนว่าประกาศ shop เปิดแล้วนะฮะ ส่วนเราไม่ต้องสนใจข้างบนนะครับ เราเจอข้างบนเสร็จปุ๊บมันจะเป็นที่ขายโพเล็กๆนะครับ เพราะเราตั้งไว้แค่นี้ มันเป็นความสุขของแอดมิน นะฮะ แล้วก็นะลงมาชั้น2นะครับ เราก็จะเห็นของขายนะฝั่งนี้จะเป็นพวกบล็อกต่างๆนะครับจนถึงตรงนี้ นะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นของที่เป็นเกี่ยวกับของใช้นะเอาไปตกแต่งบ้าน เราลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ล่างนะฮะ นะ เราลงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บฝั่งซ้ายนะครับถ้าลงมาบันไดซ้ายนะฮะ จะเป็น เกี่ยวกับอุปกรณ์ทำฟาร์มทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนข้างหน้าโซนนี้นะฮะเราจะเป็นไข่นะครับ ครึ่งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ไข่ผู้ผิด <laughs> มันจะเป็นแร่นะครับผมเป็นแร่ครึ่งหนึ่งครึ่งซ้ายส่วนครึ่งขวาจะเป็น จะมี redstone ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งเราเอาไปปล่อยเสร็จปุ๊บเราก็จะกด QR นะครับทำให้มันหายไป นะฮะ ซึ่งพอฝั่งนี้นะครับ ก็ QR มันใช้เพื่อลด lag นะครับ ผมต้องเข้าใจนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ redstone ทั้งหลายแหละนะครับ ซึ่งพอเป็นอุปกรณ์ redstone เนี่ย เราก็ทำไปทำกลไกได้นะสำหรับคนที่ทำเป็นนะ ส่วนบล็อกต่างๆ เราก็มีจัดไว้ให้ข้างบนนะครับ ซึ่งบันไดมันจะเดินรันทดหน่อยนะก็ต้องทำใจกับมัน นะ ส่วนที่อื่นๆนะครับ เราก็จะมีแนะนำด้วยสักนิดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปขอแนะนำตรงโซน free item นะครับ แล้วก็จะบอกว่า spawn นะครับ จะบินได้แค่ที่ spawn เท่านั้นนะฮะถ้าเป็นยศปกตินะครับ เข้า spawn จะบินได้เพราะว่า spawn ของเรากว้างนะจากที่เมื่อกี้นี่นะครับฝั่งซ้ายเป็น free item นะเราก็ดู ซึ่งมันยังไม่ขึ้น มันหายไปไหนไม่รู้นะ โอเค ก็มันยังไม่ขึ้นนะ คือแป๊บนึงนะครับ สักครู่ โอเคนะครับ เรากลับมาแล้วนะฮะ ซึ่งมันขึ้นแล้วนะเมื่อกี้ไปแก้มา ตรงนี้นะครับจะเป็นจากไม้กับแจกพวกชุดเกราะ ของเหล็กนะฮะ แล้วเราก็มีธนูแจกด้วย ซึ่งฝั่งนี้นะฮะ ที่ถามว่า ทำไมไม่มีแจกอาหาร เพราะว่าต้องการให้มันเป็นเกี่ยวกับการ survival นะครับ ซึ่งเราต้องไปหาอาหารเอาเอง แล้วเดี๋ยวอีกสักพักจะมีแอปเปิลมาลง นะครับ <laughs> นะก็ประมาณนั้น ส่วนฝั่งขวานะครับผมเรายังไม่ได้ทำมันจะเป็นเกี่ยวกับการเติมเงินต่างๆนะฮะ ซึ่งผมยังไม่ค่อยว่างนะ เราก็เลยไปทำ shop ให้พวกคุณได้ใช้ก่อน นะฮะ ส่วนเราขอแนะนำโซนนี้นะครับผม นะ เป็นเกี่ยวกับโซนของกิจกรรมนะครับ ซึ่งพอเป็นโซนกิจกรรมอย่างนี้ปุ๊บ นะฮะ เราก็สามารถ ผ่านกิจกรรมนะครับ กิจกรรมจะมีจัดน่าจะทุกวันนะครับผม น่าจะทุกวัน นะครับ พอเราจัดกิจกรรมเสร็จปุ๊บ คุณได้รับ Event Point ที่เป็น Nether Star ดาวโลกนะครับ แล้วก็พอได้รับเสร็จปุ๊บ คุณก็เอามาแลกได้นะครับ จะเป็นของบวก 5 ทั้งเซตเลย นะฮะ ซึ่งคุณสามารถเอา Event Point ได้จากการแข่งกิจกรรมนะ ส่วนที่ต่างๆนั้นเราขอแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะ item นะครับผม ซึ่งเรามาอยู่โซนนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับการเติมเงินนะ นี่ครับ เราก็จะไปซื้อของที่หน้าเว็บนะครับ เว็บของเราเป็นเว็บเติมเงินอัตโนมัตินะครับผม ซึ่งพออย่างนี้นะฮะ เราก็ต้องอยู่ในเกมด้วยนะครับ ตอนซื้อของหน้าเว็บ ซึ่งเว็บก็คือใส่ p serve ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าเว็บหรือ .com ตามหน้าและท้ายหลังนะครับผม นะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมนะ ก็เราก็มีโปรโมชั่นแบบว่าคูณ2นะครับผม เพราะว่าเพิ่งทำเซิร์ฟเป็นใหม่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสมุดแนะนำยศต่างๆนะครับผม ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ Minecraft Ultimate C นะฮะ ก็พาเพื่อนเข้ามาเล่นกันได้นะครับ 1 IP จะเข้าได้แค่ 1 ตัวหรือ 2 ตัวนะครับผม แต่น่าจะได้ตัวเดียวนะฮะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม นะ สวัสดีครับ เดี๋ยวสักครู่ พอดีลืมบอกไปนะฮะ เป็นเวอร์ชั่น 1.5.2 นะครับผม นะ เป็น Minecraft ปกติเนาะ ไม่ใส่ mod นะฮะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย 3